เราสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้โดยไม่ต้องไปเหยียบ คนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดี โอ้โหอันนี้สุดยอดนะครับเป็นคำพูดของ คุณครูหมอนอิงโพสต์ไว้แล้วก็เข้ากับของน้องอิงได้ดีมากเลยนะทวนอีกทีเนาะเราสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้โดยไม่ต้องไปเหยียบคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดี อันนี้อันจะสื่อความหมายเรื่องอะไรเราไม่เข้าใจครูหมอนอิงเนาะแต่ที่แน่ๆคือ มันเป็นอะไรที่ลูกสาว น้องอิงเนี่ย ใช้ ข้อคิดอันนี้ในการ ใช้ชีวิต อยู่กับวงสาวน้อยเพชรแพงหนึ่งปีเราเห็นอย่างนี้จริงๆน้องไม่เคย เหยียบคนอื่นขึ้นมาดังหรือเหยียบบ่าคนอื่นขึ้นมาดังเลยน้องใช้ชีวิตโดยการ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นมาได้ ดีแบบสุดจริงๆแล้วก็ ไม่เคยว่าให้ร้ายใครไม่เคยไปโพสต์เม้นว่าใคร ไม่เคยไปสร้างความเสียหายให้กับใคร มีแต่ พัฒนาวง แล้วก็ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่างที่เห็นได้ชัด การเข้ามาอยู่สาวน้อยวันแรกกับ มาอยู่สาวน้อยตอนนี้ปีกว่านี่ น้องพัฒนาขึ้นมาคิดว่า ร้อยหนึ่งนี่ก็ใกล้ๆเต็มใกล้ๆเต็มร้อยหมายถึงพัฒนาการพูดการคุย entertain หน้าหน้าเวทีได้ ดีขึ้นเยอะมากนะครับจากใหม่ๆเคอะๆเขินๆนะเดี๋ยวนี้ชักจะพูดกับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ถึงใจถึงลูกถึงคนแล้วก็ การเต้นที่น้องเข้ามาแรกๆก็เต้นแบบนิดๆย่อๆตอนนี้เต้นแบบหมุนตัวโน่นนี่นั่นได้เยอะมากนะ เราเห็นว่าน้องการวางตัวนะสุดยอดคงเส้นคงวาไม่เคยเหยียบย่ำคนอื่นไม่เคยที่จะ ดูถูกคนอื่นเลยแม้แต่น้อยใครเห็นด้วยเม้นมา ตรงกับคำพูดนี้จริงๆเลยนะ ตรงกับคำพูดที่ครูหมอนอิงพูดโพสต์มันมันมันซึ้งกินใจอะนะ เราสามารถพัฒนาตัวเอง ขึ้นได้ โดยไม่ต้องไปเหยียบคนอื่นให้มาดัง เป็นคำพูดที่กินใจจริงๆนะครับแล้วก็เข้ากับ เหยียบคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีเออนะ คำพูดเนี่ยเอาใหม่ทวนอีกทีนะครับเราสามารถพัฒนา ตนเองให้ดีขึ้นได้โดยไม่ต้องไปเหยียบคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดี โห น้องอิงไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้เลย แล้วก็ยังคงพัฒนาต่อเนื่องทั้งเรื่องการร้อง รำเพลินการร้องหมอลำ การร้องเต้ยอะไรพวกนี้ที่จะทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นไม่ยอมแล้วก็การฟ้อนนะครับการฟ้อน ใหม่ๆก็ฟ้อนไม่ค่อยเก่งนะเต้นก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ตอนนี้เริ่มฟ้อนเก่ง เริ่มเต้นเก่ง ปีเดียวนะพัฒนาได้ขนาดนี้ส่วนการวางตัวทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รักมากอยู่แล้ว หลายหลายคนพูดให้ฟังว่า <laughs> น้องอิงเหมือนสสรัตนาพร ที่ สร้างความม่วนความซื่นให้กับ เอฟ ซี หรือประชาชนทั่วประเทศ ทั้งเทศทั้งไทยเลย สร้างความสุขสร้างความม่วนซื่นนะให้กับ คนเหล่านั้นได้มีความสุขแล้วก็มีเหล่าบรรดาสวนะสสก็ต้องมีสวนะ เหล่าบรรดาสว support ถือหางถือท้ายในทางที่ดีสนับสนุนน้องในทางที่ดีเหล่าสวซะส่วนใหญ่ <laughs> ร้อยละเจ็ดแปดสิบเป็นสวทั้งนั้นเลยสังเกตดิเดินมาปรีมาหาลูกสาวนี่สวเอาทิปมาให้เอา มาลัยมาให้ เอ่อ บางคนก็ใช้คาถาได้ผลก็โอนโอนมาลัยออนไลน์มาให้ นี่แหละเห็นได้ว่า น้องวางตัวดีปฏิบัติตัวดีแล้วก็ไม่เคยเหยียบย่ำใครเพื่อให้ตัวเองดูดีไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวนะ มันเป็นอะไรที่สุดอะหมอลำหรือนักร้องสมัยเนี้ย หลายๆคนพยายามจะเหยียบคนอื่นเพื่อที่ให้ตัวเองดูดีไม่รู้สื่อนี้หมายถึงใครเนาะแล้วก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใต้นั้นว่าไปคอมเมนต์ทางไหนอย่างไรนะเพียงแต่ว่าเอามาเล่าเฉยๆว่า ชีวิตคนอ่ะการที่จะดีจะเด่นจะดังอ่ะ มีได้หลายวิธี แต่ด้วย เหตุปัจจัยมันยังไม่ได้ก็ ร้องดีเสียงดีหน้าตาดีก็ไม่ดังหรอก คือเหตุปัจจัยมันยังไม่ได้มันยังไม่ถึงพร้อมก็ไม่ดังนะครับมีเยอะ นักร้องเสียงดีหน้าตาดีแล้วก็หุ่นดีทุกอย่างดีหมดเลยแต่ไม่ดังเพราะว่า เหตุปัจจัยที่ที่มีอยู่มันไม่ได้นะครับแต่ส่วนน้องอิงเนี่ย หน้าตาก็ไม่ใช่ดีเกินร้อยนะเสียงก็ไม่ใช่เพราะเกินใคร นะหุ่นก็ไม่ใช่ perfect เหมือนใครแต่ก็ดังได้เพราะว่าเหตุปัจจัยมันถึงพร้อมทั้งพ่อโจทั้งความรู้ความสามารถทั้งเสียงที่มันเป็นเอกลักษณ์ ความใสซื่อความเป็นธรรมชาติของตัวน้องเลยทำให้ พ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รักและชอบแบบนี้แล้วไม่เคยเจอคนแบบนี้มานานแล้วไง นานมาก ไม่เคยเจอนะครับลุงก็เกิดมา หกสิบเจ็ด หกเอ้ยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดปีก็ยังไม่เคยเจอที่ ใส่ซื่อบริสุทธิ์แบบนี้จริงๆกับวงการนะไม่เคย กระแนะกระแหนมีแต่พูดหยอกพูดล้อเล่นแบบสนุกสนานกับพ่อนะครับ ที่เราเห็นส่วนมุมอื่นๆก็มีมีหยอกล้อเฉยๆนะ อ่อนน้อมทุกคนเลย พูดถึงการการอ่อนน้อมนี่มีประทับใจในเรื่องการรับทิปหน้าเวทีน้องนะ จะเป็น นัก เป็นเป็น คนที่ อ่อนโยนอะเวลารับทิปหน้าเวทีจะไม่กระชากจากมือไม่ใช่ไปดึงจากมือวึบเลยไม่ใช่น้องจะค่อยๆเอามือไปแตะจับจนแล้วก็รอให้ผู้ให้นะครับมาถ่ายรูปให้เสร็จก่อนแล้วผู้ให้ปล่อยมือน้องก็ไหว้ ไปถึงไหว้ก่อนนะก่อนรับ หลังจากรับก็ไม่ใช่ดึงฟึบนะครับจับให้เขาถ่ายรูปให้เขาได้จังหวะเขาปล่อยแล้วก็ไหว้ มันเป็นอะไรที่งดงามมันเป็นอะไรที่สวยงามมันเป็นอะไรที่ ดูสูงอ่ะมีค่ามีราคาสำหรับ น้องอิงนะครับนี่ไม่ใช่เฉพาะหน้าเวทีนะขณะที่มาถึงหลังเวทีการรับ ชิปส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เสมอ คือรอให้พ่อพ่อแม่แม่นะเอาชิปใส่ใส่ยื่นแล้วก็ จับถ่ายรูปด้วยกันแล้วก็ค่อยๆปล่อย นี่แหละครับ คนเหมือนได้รับการฝึกการผ่านอะไรมาพอสมควรในเรื่องนี้หรือมี จิตสำนึกในเรื่องนี้มากับตัวเองนะมันติดมาเรื่องนี้มันฝึก ฝึกได้และพัฒนาได้แต่ก็ฝืนไม่ได้นะถ้าฝืนมันจะดูไม่ดีมันจะขัดความรู้สึกตัวเอง ประทับใจมาก นะก็ใครคิดว่าน้องอิงเป็นแบบนี้ก็เม้นมาด้วยนะแต่ลุงคิดว่าเป็นแบบนี้จริงๆจากความรู้สึกจริงๆแล้วก็จากข้อมูลที่เราเห็นความจริงที่เราเห็นนะ ก็สุดยอดนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้อง แล้วก็มาเที่ยวจังหวัดกาญหรือมาผ่านมาทางราชบุรีอะไรก็แวะมาร้านลุงเนาะชื่อร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงเนี่ยมีส่วนลดให้ คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย